องกษัตริย์บาสะลองณท้องพระโรงหลวงเหล่าทหารหารพล
กำลังจะมาแล้ว
องค์กษัตริย์บาสะลองเสด็จแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกวัลลภบุญยฤทธิ์พ่อของน้องซันและท่านผู้ชม
บทบาทการแสดงของพระเอกพ่อน้องซันนะครับผู้ชมที่เคารพครับ
ลูกไม่มาพ่อมาก็ยังดี
รอเปล่าแล้ว
เสือหัวควัน มันฟันหน้า แหกมาต้องหาหกเข็ม ไอสัตว์หน้าคน ไอคนใจเค็ม สร้างบาปเล่นเกมเวรกรรม แม่ชักกระตุก ถูกวัดในตา พ่อแขนขวา ต้องมาขาด เคยประกาศกอง รบประกาศ หากเป็นจอมราชสู่รำทุกคนฟังให้ชัด ห้ามขัดคำขอ วันนี้ จะก่อสงคราม
กระหม่อมฉัน มินทาถวายพระพรพระองค์ท่านด้วยพระเจ้าค่ะ
ข้าขอบใจทุกคน
ขอพระคุณพระเจ้าค่ะ
ที่ขึ้นเฝ้าเราในครั้งนี้
รับรางวัลด้วยครับพ่อ
ค่อยยิงชั่วร่างกายก็แย่พอแล้ว
งั้นรับเบี้ยยังชีพไปก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อ้อนมากนะครับขอบคุณครับ
เข้าโรงพยาบาลบ่อยจังเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโพสต์อยู่โรงพยาบาล ไม่ซื้อบ้านติดโรงพยาบาลไปเลยนะ
โอ้กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เล่นนะครับ ลูกชายทำให้ลำบากจริง ครับกราบขอบคุณทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อและทางคณะกรรมการนะครับซึ่งได้โอกาสทีมงานการแสดงของน้องซันสายสองเปิดฉากเป็นการแสดง นะครับ แล้วก็ กราบขอบคุณแฟนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคืนนี้มีสิ่งใดผิดพลาดไปขอประทานอภัยนะครับเดี๋ยวเราจะคงจะพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานสายสองนะ เข้าในท้องเรื่องกันวันนี้อาจจะดุหน่อยนะ ตัวจริงก็ดุอยู่แล้วนะแม่เนอะ หารของข้าทุกคน พร้อมด้วยสีจันทา คำจำรัส3ข้อ ที่ข้าเคยกล่าวไว้ ข้อที่หนึ่งไอ้อังสุมามันว่าอย่างไรวะ
ทหารทุกคน รบแล้วห้ามแพ้พระเจ้าค่ะ
อายุ
เจ้าพระค่ะ
ข้อที่สอง
ห้ามนั่งบัลลังก์ผีสิงพระค่ะ
แหม คนละเรื่อง
กูถามมึงข้อที่สองว่าไง
ข้อที่สองข้อที่สองนี่สำคัญมากข้อที่สองแหม
เดี๋ยว เอ้ยมึงไม่ใช่ทหารกูนี่หว่า มึงก็ไม่ขัดกูด้วยนะ
เกียรติทหารตัวเองก็ไม่ถาม
อย่าแซวเจ้า
ไอ้มือสี
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
แล้วข้อที่สองว่าไง
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับองค์หญิงศรีจันทราพระเจ้าค่ะ
ถาม ก็เรียกถาม
ไอ้พิธา
พระเจ้าค่ะ
ข้อที่สาม
ห้ามพูดคำว่าฉีกแตกแหกเวอร์วังพระเจ้าค่ะ
<laughs> ขอบใจ กูเพื่อนเล่นเลย
หัวเราะเฉยๆไม่ได้เล่น
นินทา
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
งานที่เราสั่งให้เจ้าทำรับสมัครทหารใหม่ได้หรือยัง
บัดเวลานี้ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
และสัญญา3ข้อได้บอกไว้ไหม
เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ
ข้าขอบใจเจ้าเองมาก และเช่นกัน วันนี้ ข้าจะขอทดสอบฝีมือทั้งทหารใหม่และทหารเก่า ถ้าหากแม้ว่าใครพ่ายแพ้ต่อเราถูกตบ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
อะไร
ครับ ไม่ให้กูเงยให้เห็นหน้าก่อนเหรอ ไม่เอาอย่างนี้ร้านเรื่องสิ
เขาให้ประลองมึงก็ประลองมึงจะรันเรื่องทำไม
ไม่เอา
ต้องไปล็อกอีก
ไม่เอา
หัวหน้าจะเล่นแบบนี้
อย่างนั้นมึงเงยหน้าขึ้นมา
ฮะเจ้าหน้า
เฮ้ย
นี่กูรู้งี้นะกูรับสายสองมาแล้ว
คุณพ่อ
พ่อรับรางวัล
เอาแม่มาใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
แม่มามาจากนคร
แม่มาไม่ฝากให้ยุทธอีกร้อยเหรอ
เดี๋ยว แม่มา
ถ้าแม่มาจะฝากทำไมถ้าแม่มาแล้ว
อยู่นครศรีธรรมราช
โอ้โหอยู่ไกลยังไม่มา
ฮะ อ๋อแม่อยู่สุราษฎร์แม่อยู่สุราษฎร์
ไม่อยู่สุราษฎร์
สุราษฎร์ฝากมา1,000ปกติสุราษฎร์ 3,000 ครับ
ขอบคุณครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้
มาลองเลยเปล่าพี่ยัง
มึงคนแรกเลย
ไปแซวเขา ไปเลยคนแรกเลย
ไม่ได้ต้องให้ทหารมาลองก่อน
กูบอกมึงคนแรกเลย
เอามาพี่จับไป
มา
ดาบมา
อยู่ไหน
มา ใครแพ้ถูกตบหน้า ได้มา
เหมือนจะเล่นอะไรอ่ะ
มาวันแรกก็ไม่สนตาเจ้าเลยนะนี่
มา
ทน สูบ ไอ้คนไม่ดีทนมีก็สูบแบบนี้แหละ พระเจ้าค่ะ
เก่งว่า
สู้ๆนะเพื่อนหมื่นสี
ทหารขององค์รบแล้วห้ามแพ้ใครแพ้ถูกตบหน้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขนาดทหารเก่ายังโดนตบ แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยไอ้ยุทธ
ใช้ไหวไหม
เฮ้ยเก่งมาก
โอ้โหโดนตบหมดเลย
เริ่มเสแล้วเริ่มเสแล้วเหนื่อย
ระวังตัวด้วย
เริ่มเสแล้ว
มินทาเพื่อนรัก
อย่าดมอย่ามองเตรียมไว้
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
เจ้าน้ำหอมแล้วสู้ๆเพื่อน
แม่อย่าดมละลายน้ำก่อน อย่าดมอย่าดม เอา นี่
ไม่ได้เรื่องเลยจัดการเลย
มา
พี่มินทายังแพ้เลยอะ
เจ็บเลยว่ะ หน้าชาเลย
ขนาดพี่เก่งแล้วพี่ยังแพ้เหรอ
เอาแล้วเอาเหลือใคร
แพ้กันหมด
โหดจังเลย
เหลือคนสุดท้าย เฮ้ยเริ่มออก
พระองค์ ทหารด้านในเตรียมยาดมด้วยนะ
ทำไมล่ะ
พระองค์จะเป็นลมแล้ว
บอกแล้วอย่าให้ออกเยอะอย่าให้ออกเยอะไม่เชื่อ
เหนื่อยจริงเลยยังไม่หมดเหนื่อยจริงขู่เป็นงูเลย ไปคน
เตะเลย
โอ้โห เฮ้ยอองฟองไปไหนวะ ไอ้หนูลูกพ่อ
ลูกกูไม่ทำงานเลยอ่ะ
ทหารของท่านรบแล้วห้ามแพ้ ใครแพ้ถูกตบหน้า กูเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุด
พ่อหัวหน้า
ยุทธ
ไอ้ชั่ว ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ลูกไม่อยู่อยู่พ่อตบแม่มเลยนี่
เอาเปล่าพี่ค่ะ
ไอ้พี่ทามตบกูใช่ไหม
เปล่าพระเจ้าค่ะ
หรือมึงไอ้มือสี
เปล่าพระเจ้าค่ะ
แม่นั่งด้วยนะ
ต้องฉันก็เผาพระเจ้าค่ะ
เปล่าพระเจ้าค่ะ
กระหม่อม ไม่ได้ทำ
ไอ้ยุทธไปไหน
อยู่นี่
มึงอยู่ไหนวะ
นู่นน่ะ
มึงไปกินหอยทอดเหรอ
อยู่นี่ครับ
ไอ้ยุทธ
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูตบไปแน่
ยศ
ครับ
ถ้ามึงขึ้นมากูให้2,000
เอารีบไปเลยกู พูดจริงนะ
จริงๆ
อย่าโกหกกันนะ เล่นชอบรั้นเรื่องที่คนอื่นเล่นด่าทั้งคณะ ที่ตัวเองรั้นเรื่องไม่มีใครด่า
มึงอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไอ้ห่านี่
แม่รู้เรื่องเปล่าไม่ได้แต่งหน้าเองแม่แต่งให้ผมแงะไปพอดีเลยชิบหายนึกว่าน้องซันนะ โผล่ไปทีเฮ้ยน้องซันหัว
เดี๋ยวก็อดค่า
อะไรนะ
เดี๋ยวก็อดค่าตัวหรอก
กูไม่กลัวหรอกกูเบิกมาหมดแล้ว
เบิกล่วงหน้าด้วย
เจ๊กระซูมหัวล้านอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นหรอกนะ ไม่รู้เป็นไร
ที่ร้านไม่ใช่เขานะมึง
เอ้ากูจะให้ผมทรงเดียวกันบางคนยังเรียกกูพ่อเลย
ขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อะไรสิ
กูถามหน่อย
ถามอะไร
ใครตบกู
ไม่รู้
ใครตบกู
ก็ไม่รู้แล้ว
นั่นมือใคร
ไม่รู้ใครตบแต่มือกู